นักแสดงรุ่นใหญ่ทำอึ้งทั้งรายการ เผยสาเหตุทุบคฤหาสน์หรูทิ้งหลังอยู่มาสิบปี บ้านหรูทุบทิ้งแล้วเพราะเรามีชีวิตที่คิดไปไกลบ้านหลังนี้ทุบทิ้งไม่มีแล้ว อยู่มาสิบ กว่าปีไม่เหลือซากเลย บางคนทุบบ้านจ่ายตังค่าทุบแต่เราทุบบ้านแล้วเราได้ตังค์ เขามาโยนเงินให้เราแปดแสนเราก็เลือกเจ้าที่จะมาทุบเจ้าให้ได้เงินดี เรามีลูกสองคนจำเป็นจะต้องแยกแยะ คนหนึ่งแต่งงานไปแล้วแต่อีกคนยังไม่แต่งแต่ก็แต่งในอนาคตทรัพย์สมบัติทุกอย่างมันนอกกายเราอย่าไป หวังเราเกิดเก่เจ็บตายมันเป็นชีวิตแต่ลูกยังต้องมีชีวิตอยู่ กลัวลูกมีปัญหากันที่หลังไม่ปรึกษาลูกด้วยที่ทุบบ้านลูกก็งงกลับมาบ้านหายหมดเลย ตอนที่ทุบลูกอยู่นอกเราเบ่งทุกอย่างให้ลูกเท่ากัน เบ่งเป็นสองส่วนให้ลูกจิ๊กจะอยู่อีกหลังหนึ่ง ทุกวันนี้อยู่ในหมู่บ้านสร้างใหม่